สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกจากเชียงรายครับ บรรยากาศตอนเย็นๆครับผมนะครับ ช่วงหน้าหนาวนะครับนะผม อันนี้พืชผักสวนครัวที่เราปลูกไว้นะครับนะ ให้ตัดไปขายนะครับนะ พอตัดปุ๊บ มันก็ขึ้นมาใหม่นะครับผมนะอันนี้กุยช่ายนะครับ ที่เขาไปทำผัดไทยไปทำอะไรนะครับนะ เราใช้ปุ๋ยขี้หนูนะครับ ที่ฟาร์มเรานะครับ เนี่ยบ้านเรา ปุ๋ย 100% จากขี้หนูนะครับ ผักปลอดสารนะครับผม มีกุยช่ายมีผักบุ้งมีต้นหอมนะครับ มีผักกาดใกล้หมดไปแล้วนะมีคะน้านะครับนะ มีโหระพานะครับนะ มีเสือส้มมีบวบมีฟักทองนะครับนะ ธุรกิจพันล้านครับนะครับพันล้านผมแล้วนะครับพันฟาร์มผมแล้วนะ ธุรกิจนะครับนะ อันนั้นก็เป็นทุ่งหญ้าหวานนะครับ ตัดไปให้หนูแล้วอัดใส่อาหารด้วยนะครับนะ ปลูกไว้ให้หนูนะครับตัดอาทิตย์ละครั้งนะครับให้เขากินนะครับ ทำฟาร์มเลี้ยงหนูแบบ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ตามรอยพ่อหลวงร.9เรานะครับ ให้อยู่แบบพอมีนะครับพอกินนะครับพอเพียงนะครับนะพึ่งพาอาศัยนะครับ พืชผักสวนครัวเราก็เก็บไปกินด้วยนะครับ พอเหลือจากกินเสร็จแล้วก็เก็บไปขายนี่ครับคุณชายนะครับ เก็บไปหลายรอบแล้วนะครับ กี่รอบแล้วนะนั่ง กี่รอบแล้ว4 รอบ 5 รอบแล้วครับนับโลละ30 กว่าบาทนะครับ เขียวชอุ่มดีมากเลยครับตัวอ้วนนะครับลำต้นอ้วนเลยนะครับผักผู้ชายจะปุ๋ยขี้หนูของนั่นนะครับ อันนี้เพิ่งตัดใหม่นะครับอันนี้ตัดเมื่อวานนะครับ อันนี้เพิ่งตัดใหม่นะครับผม ตัดไปเรื่อยๆครับพรุ่งนี้ก็จะตัดอีกนะครับมาละ 5-6 กิโลนะครับไปส่งขายนะครับ ก็ได้หลายร้อยอยู่นะครับ ปุ๋ยก็ไม่ได้เสียครับนะครับปุ๋ยก็จากในฟาร์มนะปุ๋ยขี้หนูเรานะครับ คนเลี้ยงหนูนะครับหนูเลี้ยงหนูนะครับ แล้วก็หนูเลี้ยงคนนะครับ ปุ๋ยขี้หนูกับคนเอามากินเนี่ยนะครับใส่ผักพืชผักสวนครัวนะครับกินได้นะครับ บรรยากาศฟาร์มตอนเย็นๆนะครับผมนะครับ เขียวชอุ่มดีมากเลยนะครับลำต้นอ้วนมากเลยนะครับ ไม่ใช่นะครับ นี่ผักบุ้งก็จะโตละนะครับ อีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะได้เก็บละเก็บขายละนะครับ เดี๋ยวพาจะเข็นรถเข็นไปดูนะครับพืชผักสวนครัวในที่ฟาร์มเรานะครับ ไปขายปีใหม่นะครับใส่หมูกระทะนะครับสุดยอดเลยนะครับ ผักบุ้งเลย ใครอยากได้ผักบุ้งปลอดสารนี่มาได้เลยนะครับที่ฟาร์มนะครับ ช่วงปีใหม่นะครับ อันนี้เป็นมะเขือส้มนะครับมะเขือเทศนะครับผมส้มเล็กนะใส่ส้มตำใส่อะไรนะครับ ใส่แกงใส่อะไรนะครับอร่อยนะครับลูกเล็กๆเนี่ยครับ ในฟาร์มก็มีนะครับนะผม นู่นขึ้นบนต้นไม้ก็มี ส้มนะครับ บรรยากาศหน้าฟาร์มนะครับมันลุงเขามาให้อาหาร หนูครับนะครับจ้างลุงให้อาหารอัดอาหารนะครับข้างบ้านนะครับ ให้เวลาว่างนะครับหลังเวลาแกเลิกงานมาแกก็เอามาให้พิเศษนะครับ แกจะได้รายได้เสริมครับให้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆก็เสร็จแล้วนะครับผม ก็ฟาร์มผมไม่ใหญ่ครับฟาร์มผมเล็กๆนะครับ ผมทำเป็นศูนย์เรียนรู้เนาะนะครับ โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับตามรอยพ่อหลวงนะครับนะผม นี่เป็นต้นหอมนะครับผมนะครับ นี่กุ้ยช่ายนะครับ ทำฟาร์ม เลี้ยงหนูยุคใหม่นะครับในรูปแบบอย่าง smart farmer นะครับ ใช้เทคโนโลยีแบบง่ายๆครับมาช่วยในระบบฟาร์มนะครับนะ อาจจะเป็นโซลาร์เซลล์อะไรครับนะครับ ด้านหลังก็หุ้ม ฉนวนกันความร้อนทั้งหมดนะครับหลังคาเป็นฉนวนกันความร้อนนะครับติดต่อเติมใหม่นะครับนะผม นี่ก็เป็น โซลาร์เซลล์ค่าไฟ0 บาทนะครับ มีพี่น้อง ทั้งพี่น้องทั้งคนไทยเรานะครับที่ติดต่อเข้ามาศึกษาดูงานรวมทั้ง พี่น้องทางฝั่งลาวนะครับที่โทร สอบถามแล้วก็วิดีโอคอลมาสอบถามนะครับรูปแบบการจัดตั้งฟาร์ม การติดตั้ง อุปกรณ์ต่างๆคอนโดทำยังไงก็ บอกหมดครับสำหรับฟาร์มผมนะครับผม อยากรู้อะไรเรื่อง หนูผมยินดีแชร์ประสบการณ์ให้นะครับผมไม่ใช่คนเก่งนะครับผมบอกเลยผมไม่ใช่คนเก่งแล้วก็ผมก็ไม่มี ร่างกายที่พร้อมเหมือนคนอื่นด้วยผมก็มีแค่2มือกับ1สมองนี่แหละครับที่ ช่วยผมทำงานนะครับผมนะครับ ผมก็พยายามคิดค้นและพัฒนานะครับ รูปแบบการเลี้ยงใหม่ๆนะครับ ให้มันง่ายให้มันรวดเร็วแล้วก็ให้มันประหยัดพื้นที่นะครับ ก็เอาไว้ให้ เป็นแนวทางสำหรับ คน ที่สนใจนะครับที่อยากมาศึกษาดูงานที่ฟาร์มนะครับผม บอกหมดนะครับแนะนำการเลี้ยง การเลี้ยงหนูนะครับ การแปรรูปนะครับการขายให้ฟรีนะครับนะผม หรือว่าถ้าเลี้ยงแล้วยังไม่มีที่ขายก็ขนมาขายผมก่อนได้นะครับ วันหน้ามีตลาดเองแล้วก็ขายเองได้เลยนะครับผมนะครับ มาร่วมเป็นทีมงานกับผมผมก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมนะครับ ไม่มีสัญญาผูกมัดนะครับใครจะขายใครจะเลี้ยงเองจะขายเอง ตั้งราคาเองได้เลยนะครับสำหรับที่ฟาร์มนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมนะครับ ปรึกษากันได้ฟรีครับเรื่องหนูนะครับผมฟาร์มผมนี่ไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครนะครับ ใครจะดูถูกผมยังไงผมไม่ว่าหรอกครับนะผมนะครับ ผม ก็ในเมื่อผมพิการอย่างนี้แล้วผมก็ไม่รู้จะไปต่อสู้กับใครเนาะนะครับผมก็อยู่ของผมเนี่ยครับ เลี้ยงหนูบ้าๆบอๆผมวันผมก็อยู่กับหนูกับอยู่กับลูกค้านี่แหละของผมนี่ครับ ผมก็มีรายได้มันต่ำก็200-300ต่อวันก็ยังดีครับดีกว่าผมนั่งหายใจอยู่บ้านเฉยๆนะครับ ผมก็ไม่ได้ไปไหนครับอยู่บ้านผมก็ขายหนูได้นะครับผม วันนี้ก็ได้เป็นหลักพันนะครับทั้งพ่อแม่พันธุ์ด้วยทั้งหนูเนื้อด้วยครับ 2-3 พันอยู่นะครับวันนี้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะครับแล้วก็ชื่นชม พ่อแม่พันธุ์สายเชียงรายนะครับผมก็พยายามพัฒนาหนูให้ มันเลี้ยงง่ายให้มันโตไวนะครับนะผมนะครับผมจะยึดหลักพัฒนาสายพันธุ์ท้องถิ่นเป็นหลักนะครับผมนะครับ ก็จะมีเอาที่อื่นมาไขว้ด้วยนะครับเพื่อพัฒนาสายพันธุ์ก็มีนะครับผมนะครับ ก็สนใจหนูสายดอยสายเหนือนะครับ สายเชียงรายก็ยินดีให้บริการนะครับนะผม สอบถามก็ได้คนสั่งเยอะนะครับคนอยากได้ตัวโล8โล9อะไรเงี้ยนะครับต้องรอคิวนานนะครับ แต่ว่าถ้ารุ่น2 เดือนอะไรเงี้ย2 เดือน3 เดือนนี่พอปล่อยให้อยู่นะครับ ถ้ารุ่นใหญ่นี่มันต้องใช้เวลานะครับนะลูกค้าจะรอนานนะครับผมนะ คนอยากได้ตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยครับนะเป็น2 โลเลยก็มีอะไรครับนะผม พยายามขุนนะครับผมพยายามขุนแต่ว่าถ้าถึง1 กิโลปุ๊บคนผมก็จะพยายามปล่อยเลยนะครับผมว่าผมไม่อยากเลี้ยงนานเพราะว่าหนึ่งมันจะต้นทุนค่าอาหารอะไรของผมนะครับ ผมว่า1 เดือนนะครับมีคนเอามาปล่อยทันทีเลยนะครับนะผม ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผมฟาร์มเล็กๆเด็กพิการทำนะครับผมนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาวิธีการเลี้ยงหนูฟรีนะครับการตลาดฟรีนะครับผมนะครับ ถ้าเลี้ยงแล้วยังไม่มีที่ขายก็ขนมาขายให้ผมได้นะครับผมยินดีช่วยเหลือนะครับผมนะครับผมก็ช่วยเหลือไป หลายฟาร์มแล้วใน ภาคเหนือใน ต่างจังหวัดก็มีนะระยองนะครับที่ผมเหมายกฟาร์มนะครับช่วยเขานะครับ ระยองเชียงใหม่นะครับลำปางอะไรนะครับ ในเชียงรายก็หลายฟาร์มนะครับหลายคนนะครับที่เขาไม่มีเวลาเลี้ยงเขาก็ติดต่อมาให้ผมช่วยซื้อเหมาให้นะครับผมก็ยินดีนะครับผมนะครับ ก็ ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมนะครับกดติดตามไปด้วยนะครับผมนะครับของผมก็มีทั้ง เฟซบุ๊กแล้วก็ YouTube นะครับนะผม LINE นะครับก็พิมพ์ชื่อฟาร์มได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ